Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่รายการ อ่า รีวิวตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่า อ่าเออถังซานไม่ใช่นะ อ่าจอห์นนี่โจสตาร์นะครับผมก็คือจอห์นนี่โจสตาร์นั่นเองครับผมจากเรื่องโจโจ้นะผมภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า น่าจะเป็นภาคที่อ่าเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดใช่ใช่ใช่ ก็จะเป็นภาคที่เจ็ดนะผมต่อจากภาคที่หกเอ้ยไม่มันไม่ใช่ต่อหรอกแต่ว่ามันเป็นแบบ เอ่อเพราะว่าภาคที่หกเนี่ยอันนี้คือ spoil นะครับผมก็ถ้าใครอยากข้ามก็สามารถข้ามได้เลยนะครับผมแต่ว่า อ่า spoil ตอนจบของภาคที่หกก็คือแบบ อ่ามันเป็นการ reset ของอ่าจักรวาลนะฮะก็คือเป็น reset อะ reset โลกของจักรวาลภาคที่หกอะ reset แบบ แตกต่างกันเลยอะประมาณนั้นนะฮะแบบ เป็นเหมือนคนละจักรวาลหนึ่งเลยฮะแต่ว่ามันเป็นการ reset นะครับอ่า reset ก็คือแบบมันจะ reset ทุกอย่างเลยอะเออ มันจะกลับแบบ มันจะกลับตาลปัตรอะเอาง่ายๆนะอืม ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า อ่าภาคเจ็ดนี้มันก็จะปรากฏในเรื่องอ่า ต่อจาก อ่าการจบของภาคที่หกเลยนะฮะอืม ประมาณนี้หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ในอ่า อ่า อ่าคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปได้เลยนะฮะโอเค มาเรามาดูการเคลื่อนไหวและก็การโจมตีนะครับอ่าการเดินซ้ายเดินขวานะผมก็จะเป็นการคลานนะครับเพราะว่า มันใช้ขาไม่ได้นะก็คือพระเอกเนี่ยพระเอกคนนี้เนี่ยมันใช้ขาไม่ได้นะครับ อ่าผมก็ไม่ค่อยได้อ่านมังงะโจโจ้ภาคที่เจ็ดหรอก <laughs> เออแต่ว่ามันรู้สึกว่าจะใช้ขาไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้เนี่ยก็จะเป็นการคลานแบบนี้ไปเลยนะครับนะ โอเค กระโดดก็กระโดดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้ขาไม่ได้นั่นเองนะครับ super jump ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณนี้โอ้สวยจังเลย <laughs> โอ้ยยอร์นิกา yeah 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 โอเคครับผมก็ต่อไปครับผมเป็นการโจมตีเอ่อกดตัว J ก็คือ combo นั่นเองนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าสองครั้งนะฮะต่อไปตัว K ครับ อ่าประมาณนี้ ต่อไปตัว L นะครับ จะเป็นการยิงปืนอยู่ที่อ่า อ่าอยู่ที่มือของเรานะครับผมยิงปืนออกไปนั่นเองครับเหมือนกับยิงปืนนะครับผม นะมีลูกกระสุนแล้วก็ลูกคลื่นออกมาด้วยนะฮะมีการ ยิงลูกกระสุนแล้วก็คลื่นออกมาด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้เลย ก็เป็นการยิงสามครั้งนะครับผมก็ทำ damage ก็ได้ประมาณแบบนิดนึงนะถือว่าไม่เยอะมากนะพอดีพอดี นั่นเองต่อไปเป็นการเอ่ออันนี้คือไม่มีกระโดดแล้วก็โจมตีนะเพราะว่ามันกระโดดไม่ได้นะครับโอเคต่อไปเป็นการกระโดดเป็นการเอ่อ เอ ดี และก็ J ครับ อ่า จะเป็นการ เอ่อ ใช้ skill นะครับผม เป็นการกระโดดขึ้นไปนะฮะ ไม่รู้ว่ามันกระโดดยังไงนะ โอ้เป็นการใช้ขาหรือว่าหรือว่าพลังพิเศษอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟาดฟันแบบนี้เลยฮะ โอ้โห ใช้ขาในการฟาดฟันถึงแม้ว่ามันจะไม่เจ็บถึงแม้มันจะขยับไม่ได้ก็ตามนะฮะ อ่า ต่อไปครับ S A แล้วก็ J ครับ อ่า เหมือนเดิม เดี๋ยว ทำไมเหมือนกันวะ โอเค ต่อไปครับ S D แล้วก็ K ครับผม หืม มันคืออะไรวะ พลังแห่งดวงดาวเหรอ หรือว่ายังไง ไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะ ทำ damage ก็ปกตินะครับ ต่อไป S A แล้วก็ K ครับผม อ่ะ เหมือนเดิมครับ S D แล้วก็ L ครับ จะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้โดยการใช้ stand ออกมา อันนี้คือจะเป็นการ stand ร่างที่หนึ่งนะผมก็คือเป็นการพัฒนาร่างที่หนึ่งครับ หรือว่ายังไม่ได้พัฒนาเลยประมาณนั้น อืม เป็นเริ่มต้นของมันเลยนะครับ ก็จะเป็นการยิงเอ่อลูกสุนลูกกระสุนเอ่อลูกกระสุนแบบ ประมาณกี่กี่กี่ลูกเนี่ย โอ้ประมาณถึงสิบ สิบลูกขึ้นไปได้เลยนะฮะ อืม โอเคต่อไป S A แล้วก็ L ครับ อ่ะเหมือนเดิมครับ โอเค ต่อไปครับจะเป็นการกด S แล้วก็ J จะเป็นการเอ่อเอาแขนเนี่ยพุ่งไปที่ขานะครับ อ่า แล้วก็ S แล้วก็ K ครับ อ่า เหมือนเดิมครับ ต่อไป S แล้วก็ L ฮะ เหมือนเดิมครับผม โอเค ต่อมาครับจะเป็นการกดอ่า ตัว I ครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนร่างเป็นร่างพลังของอะไรไม่รู้ แต่ว่าเราจะมาลองกดกันนะฮะ ไป ปึ๊บ นี่ อ๋อ นี่ครับ มันจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างแบบพัฒนาขั้นที่หนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้คือจะเป็นร่างพัฒนาขั้นที่หนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยเลยนะฮะ นะครับ อ่า ก็จะมีท่า pose ด้วยครับผม ก็วิธีกดท่า pose นะผมให้เรากด S และก็ P ครับ จะเป็นท่า pose ของตัวละครนี้นะครับ นะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ต่อไปครับ อ่า เราจะมาทำการกดตัว J ครับ combo ครับผม การโจมตี combo ครับตัว J อ่ะ ต่อไปตัว K ครับผม โอเค ต่อไปตัว L ครับ เป็นการยิงเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการยิงแบบหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า เป็นการยิงหนึ่งครั้งแต่ว่ารุนแรงมากนะครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค โอ้ร่างนี้สามารถ super jump ได้เว้ย <laughs> เพราะว่ามันมีพลัง stand ที่เราพัฒนาขึ้นมานะฮะ มันก็เลย อ่า อ่า เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็เลยแบบมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ พลังเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถ super jump ได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถกระโดดได้นะ กระโดดธรรมดาไม่ได้ครับ เราสามารถได้แค่แบบ super jump นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ โอเค ต่อไปครับ กดตัว J ครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> สูตร skill ครับ S D แล้วก็ J ครับผม โอ้จะเป็นการยิงอะไรไหมเนี่ยไม่ไอเอ้ยจะเป็นการยิงอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นการดูดศัตรูนะครับผมอ๋อรู้แล้ว มันจะเป็นการควบคุมศัตรูครับอ่าประมาณนี้ โอเค ต่อไปครับ เอส เอ แล้วก็ J โอ้อันนี้ก็เหมือนกันนะผมนะ อ่าต่อไป เอส ดี แล้วก็ K ครับ จะเป็นการยิงอ่าเหมือนกับเป็นพายุดูดนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพลังอะไร อ่า เอส เอ และก็ K ก็เหมือนกันนะฮะ โอเคประมาณนี้ต่อไปครับ เอส ดี และก็ L ครับ จะเป็นการยิงอ่าลูกกระสุนแบบนี้ประมาณหกครั้งครับแล้วก็เป็นอ่ามีสถานะเป็น พลังก็คือเป็นอ่าติดตัวก็คือแบบพลังพลังพายุ ดูดนั่นเองนะครับอืม โอเค เอส เอ แล้วก็โอ้ เอส เอ แล้วก็ L ก็จะเปลี่ยนเป็นยิงขึ้นด้านบนนะครับประมาณนี้โอเค เป็นการยิงขึ้นด้านบนนะครับโอเคต่อไปครับจะเป็นการกดอ่า S และก็ J ครับจะเป็นการกระโดดขึ้นแบบนี้เลยครับเหมือนกับ skill อยู่ในร่างแรกหรือว่ายังไม่ได้พัฒนานะครับแล้วก็มี skill ตัวนี้ แล้วก็ S แล้วก็ K เนี่ยจะเป็นการแบบนี้นะครับผม อ่า อะไรไม่รู้นะผมเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกในคอมเมนต์ได้เลย นะครับผม โอเคต่อมาครับกด S และก็ L ครับผม อ่า เป็นการยิงเหมือนเดิมครับโอเค อ่ะต่อไปเป็นการกดตัว I ครับผมก็คือเป็นการเปลี่ยนร่างเป็นร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายครับผมก็คือ ไปครับ นี่ เราพัฒนาเป็นร่างขั้นสุดท้ายครับ นี่ครับปุ๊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 บหืม นี่คือเราพัฒนาเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ไม่ใช่ร่างสุดท้ายครับมันจะมีร่างสุดท้ายอีกอันหนึ่งครับผมมันจะเป็นตัวยักษ์นะฮะแบบตัวใหญ่มากนะฮะเออเป็นถือว่าเป็น Stand เลยอะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ร่างนี้เนี่ยหรือว่าร่างพัฒนาของอ่าที่สองเนี่ยผมจะนับว่าเป็นที่สองแล้วกันนะฮะอ่าร่างพัฒนาสองเนี่ยก็คือ อ่าเราสามารถ warp ไปแบบไหนก็ได้นะก็คือแบบเราสามารถแบบ warp ไปแบบประมาณนี้อ่ะเออเป็นอ่ะสมมติว่ามันเป็นการวิ่งแต่ว่า เราจะเป็นการ warp แบบนี้ครับอ่า dash อะ dash dash ประมาณนั้นอืมเราเป็นการ warp แบบนี้ครับ อ่าแบบนี้เลยนะโอเคครับ อ่ะแล้วก็ตรงคานน่ะก็คือให้เรากดตัว O ครับแล้วก็กดวิ่งครับหรือคือกดเดินเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับอ่าประมาณนี้นะครับ เหมือนกับว่าเรามีศักยภาพเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในแต่ละร่างในแต่ละการพัฒนานั่นเองนะครับผม อ่ะประมาณนี้ โอเค กระโดดก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับผมสามารถ super jump ได้เหมือนกันเอ้ยเหมือนเดิมนะครับ โอเคต่อไปการโจมตี combo ครับ อ่ะเหมือนเดิมครับตัวต่อไปตัว K ครับผม เหมือนเดิมครับผม ต่อไปตัว L ครับ จะเป็นการยิงเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือยิงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ดูดอ่าดูดศัตรูเนี่ยมาใส่ในพลังของเรานะครับ โอเคต่อไปกด skill เอ่อสูตร skill ครับผม D แล้วก็ J ฮะ เป็นการดึงศัตรูนะผมแบบเอาลงมาด้านล่างนะครับผมนะอ่าเป็นการดูดศัตรูลงไปใน เอ่อพายุหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะหลุมดำนะสมมุติว่าหลุมดำแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ดูเอ่อโจโจ้ภาคที่เจ็ดนะครับ โอเคต่อไปครับ เอส เอ แล้วก็ J ครับ อ่าจะเป็นการให้ศัตรูมาโจมตีเรานะฮะน่าจะใช่นะ อ่าใช่จริงด้วยโอ้นี่ครับจะเป็นการยิงแบบถ้าศัตรูมาโจมตีเราเนี่ยมันจะเป็นการยิงอ่าศัตรู โดยการอ่า ใช้พลังอ่าหลุมดำเนี่ยหรือว่าแบบพลัง อ่าเอาสิ่งของหรือว่าแบบโผล่มือไปจากไหนก็ได้ประมาณนั้นนะฮะอืม นะฮะ แล้วก็มันจะยิงไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะหมด ประมาณนี้ประมาณถึงห้าครั้งนะครับโอเค ต่อไปครับ เอส ดี แล้วก็ K ครับ จะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้โดยการเอามือเนี่ยยิง เอาลงขึ้นเอ้ยเอาลงล่างแล้วก็เอายิงขึ้นไปนะฮะก็คือ เหมือนเหมือนที่ผมพูดไปก็คือหลุมดำนะฮะนี่คือเป็นการวาร์ปนะฮะเอามือเข้าไปที่ตรงพื้นที่วาร์ปนะครับผมแล้วก็มันจะ เอ่อ มันจะไปยิงอยู่ที่ศัตรูนั่นเองนะครับอยู่ด้านล่างนะครับอืมประมาณนั้น โอเคต่อไปครับ เอส เอ แล้วก็ K ครับ โอ้อันนี้จะเป็นการยิงมาจากด้านหลังเลยนะครับผมแบบวาร์ปไปด้านหลังนะครับผมก็คือแบบ ให้มันเคลื่อนที่ไปด้านหลังแล้วก็โจมตีเอ่ออยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับอืมเอาใหม่ครับ ปึ๊บด้านหลังแล้วก็โจมตีปุ๊บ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 อ่าประมาณนี้นะครับ นะ โอเค แล้วเราก็จะวาร์ปไปด้วยนะครับผมนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปครับจะเป็นการกดอ่า เอส ดี แล้วก็ L ครับ อ่าอันนี้ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยทำอะไรวะ อ๋อ เราจะสามารถยิงได้นะครับ นี่ครับปุ๊บปุ้ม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 เราสามารถกดตัว L ในการยิงคู่ต่อสู้ได้นะผมแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นั่นเองนะครับในระหว่างอยู่ในหลุมดำนะครับผมผมเรียกว่าหลุมดำนะกันนะฮะอืม ประมาณนี้นะครับเรา แบบศัตรูไม่สามารถทำอะไรเราได้นะผมเราสามารถยิง ได้แค่ปืนเท่านั้นนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปครับ เอส เอ แล้วก็เอ้ยเออใช่ เอส เอ แล้วก็ L ครับ อ่าจะเป็นการอะไรเนี่ย อ๋อเหมือนกับถ้าไม่ตายแล้วผมแต่ว่าไม่ใช่นะแต่ว่าผมสมมุติว่ามันเป็นถ้าไม่ตายแล้วกันนะฮะอ่าในร่างนี้นะในร่างพัฒนาตัวที่สองเนี่ยนะครับอ่าเป็นการยิงแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมโอเค มา ต่อไปนะครับผมจะเป็นการกดอ่า S และก็ J ครับ อ่าเหมือนกันนะ S และก็ K ครับเหมือนเดิม S และก็ L อ่า S และก็ L จะเป็นการอ่า ยิงอ่าหลุมดำไปที่ศัตรูนะครับผมหรือคือถ้าศัตรูมัน อ่าถูกหลุมดำเนี่ยมันก็จะโดนดูดแล้วก็ตัวเราเนี่ยหรือว่ามือเนี่ยมันจะยิงออกไปเองอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปครับจะเป็นการกดทำให้ตายนะครับผมก็คือกดตัว I ครับผมในการกดทำให้ตายนะฮะกดไปฮะ นี่ฮะนี่คือทำให้ตายของ โจ โจอะไรวะลืม <laughs> โจสตาร์ นี่ฮะมันก็จะมีแบบ Stand ที่แบบ ใหญ่แบบนี้เลยนะฮะโอ้โหแล้วก็ยิงด้วยลูกศรระเบิดแล้วก็ใช้ Stand ชกแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห เรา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 ประมาณนี้นะครับผมก็ชื่อว่าจอห์นนี่โจสตาร์นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูอ่าการใช้ท่าไม้ตายใหม่นะครับผมมา ปึ๊บ ชึบ นี่ฮะแล้วก็ยิง Stand มาแล้ว Stand ตัวใหญ่พลักพนา มาที่ร่างสุดท้ายแล้วก็ยิงออกไปอุ้มอุ้มแล้วก็ใช้ Stand โจมตีเรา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  อือหือเลือดแบบเลือดเหลือน้อยมากนะผมก็ทำ damage ได้สูงมากนะผมหลังจากที่เราอ่าทำถ้าไม่ตายไปแล้วเนี่ยหรือคือโจมตีถ้าไม่ตายไปแล้วเนี่ยศัตรูนะผมมันจะถูกอ่าเขาเรียกว่าสถานะ สถานะยังคงเหลือก็คือสถานะอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อพายุนะพายุหมุนนะฮะเนี่ยเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับผมศัตรูมันจะเป็นหมุนแบบนี้เลยนะฮะอืม นะครับ โอเคเหมือนกับการ stun นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะอ่าสมมติมันเป็นเปรียบเทียบเหมือนกับการ stun เอ้ยกับ การ stun แล้วกันนะฮะหรือการหมดสตินะฮะอ่าประมาณนั้นเลยนะครับเนี่ยที่มันแสดงขึ้นอยู่ตรงนี้นะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนว่ามีการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดนั่นเองนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมดู gameplay ด้วยล่ะหลังจากที่ผมพูดเสร็จนะครับผมนะก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
よし、レッスンファイブはこのためにここで全てを終わらせる。そこだ。ありがとう、シャイロ。身につけなくてはならない。
Round one. Fight! 躊躇しない。
なんだ
二度とあの時の惨めな花京院には絶対に戻らない。 Round two. Fight! 相手にならないな。
ダメだ。さっきは打つべき場所が見える。
行きますよ。
二度とあの時の惨めな花京院には絶対に戻らない。
やれやれ。
やれやれ。
この状況、ジャイロのようにタフなセリフを吐きたい。
Round two. Fight!
やれやれ。やれやれ。
俺が直々に相手をしてやるぜ。
Round three. Fight!
やれやれ。やれやれ。
ダメだ。さっきわかった。撃つべき場所が見える。
やれやれ。やれやれ。
降りる気なんてさらさらないよ。
俺のスタンドだ。
降りる気なんてさらさらないよ。
俺が時を止めた。時は動き出す。
降りる気なんてさらさらないよ。
やれやれ。やれやれ。
これはもう爪を越えた牙だ。これからはタスクと呼ぶ。
Round one. Fight!
ダメだ。さっきわかった。撃つべき場所が見える。見える。降りる気なんてさらさらないよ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 。
ケーオー。
この状況、ジャイロのようにタフなセリフを吐きたい。
Round two. Fight!
降りる気なんてさらさらないよ。降りる気なんてさらさらないよ。
お前の原点を思い出せ。
Round three. Fight!
頑張るよ、頑張るよ。
降りる気なんてさらさらないよ。降りる気なんてさらさらないよ。
頑張るよ、頑張るよ。頑張るよ。頑張るよ。
ケーオー。
お前の原点を思い出せ。